สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนละครับสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้เสาร์วันที่17กรกฎาคมเนาะครับ เสาร์วันที่17กรกฎาคม อากาศสดใส อากาศดีดีครับ มื้อวานเลขออกมีพี่น้องผู้ใดหมานแน่นอนครับ กะผู้ใดหมานกะแสดงความดีใจนำด้วยครับเด้อ กะผู้บ่หมานกะว่ากันไปเนาะครับ เฮ็ดจังไดความบางเดียว พ่อใหญ่ชายสิพามายามเบ็ดครับหลังจากมื้อคืนมายามก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาดุกอีก2ตัว นี่มายามกันเลยครับบางหันหลังนั่นก็2-3หลังบางหันก็บ่ติดครับ หลังนึงน่ะขาดสิแม่นปลาไหลอะคือมากินมัน ปลาไหลกิน ขาด นี่ เดี๋ยวหลังนี้อิหยังมากินมันครับ อู้พันหญ้าขั้นเบ็ดกองของน้องอยู่ครับ เดี๋ยว นี่ใส่เบิ่งก่อน มันแม่นอีหยัง อีหยังมากิน ปลาหรือแม่นอีหยัง นี่ครับ ขั้นเบ็ดกองของน้องอยู่พันหญ้าอู้ยุอยู่ครับ เดี๋ยว มีหยังยังบ่ แม่นปลาหรือแม่นอีหยัง หลุดไปแล้วหรือจังได เบิ่งครับพี่น้อง ยังบ่ ไอ้บุญสายเบ็ด โอ้ยังอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอครับพี่น้อง ไอ้ชนโอ้ตัวใหญ่เติบครับ ตัวนี้ใหญ่เติบ อันหญ้าอู้อยู่ครับ อุ้ยหลุดไปจ่อย อุ้ย แต่เสียดายครับ ตัวใหญ่เติบไหม มันพันหญ้า โอ้ย เอา หลุดไปก็สร้างมันบ่เป็นหยังเอาตัวบ่หลุดครับ โอ้ยเสียดายเสียดาย หลุดไปเรียบร้อย หลังนี้ก็บ่ติด เดี๋ยว หลังนี้คือขั้นเบ็ดกงของน้องอีก เดี๋ยวเบิ่งมันครับพี่น้องยังบ่ ยังหลุดไปอีกแล้วบ่ หลุดอีกเรียบร้อย โอ้มันมากินดึกๆ มันมากินเด็กๆครับ กินแล้วก็หลุดไปเลย โอ้เสียดายปลาคอ นี่ หลังนี้มันก็ตีเงียขึ้นมาไว้สูงๆพี่ หลุด ตีเงียขึ้นมาไว้บ่ติด เอา บ่ติดก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ก็บ่เอา หลังใดติดจังเอา หลังมีหยังบ่ บ่มี น่าสิเป็นปลาเข็ง ดึงมาของ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับ มีหยังบ่ มีหยังบ่ นี่นะครับ สาหนองสาพ่อใหญ่ชาย น้ำไหลครับ ทางนี้บ่มีครับบ่ติด พูนครับ ฟังตะเวนออก ตะเวนกำลังท้องฟ้ากำลังเป็นสีทองครับ ดวงอาทิตย์กำลังสีขึ้น เป็นเช้าที่สดใส เบิ่งสภาพบรรยากาศบ้านเฮานี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮานี่ละ ให้หน้าเพิ่นยี่ไส้ปลาเขาเพิ่นยี่ไส้ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ ปีนี้เนาะครับ ฝนฟ้าก็ดีน้ำก็บ่ขาด โอ้ยปลาคอหลุดไปตัวหนึ่ง ปลาคอตัวใหญ่เติบว่าสิเอามาขึ้นมาโซ่อ่างพี่น้องว่าสัน ไปอ่อหลอด มันกินบ่เลิก ถึงมันไปของหยานำ เดี๋ยวครับพี่น้อง หลังนี้จังใดล่ะ อู้ติดอยู่ครับ เป็นปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาเข็ง นี่ครับปลาเข็งตัวงามครับ ปลาเข็งตัวงาม เดี๋ยวนะครับผมปลดก่อน นี่ครับ ตัวงามเลย ตัวงามใสๆ อู้คือกินเลิกเลย อ่ะ ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง ใส่ถุงหมาน นี่ครับ เดี๋ยวไปยามกันต่ออีกพี่น้อง จะมีตัวหรือเปล่า <coughs> ได้รุ่นสัตว์ใหญ่บ่ ทางนี้เป็นจังได ทางนี้เงียบครับ เงียบ เงียบเชียบเลย ทางนี้ก็เงียบ ทางนี้เป็นไร ทางนี้ก็ เงียบครับ เงียบเชียบเลย เอ้า ได้อยู่ครับติดอยู่ ติดอยู่ครับนั่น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  นี่พี่น้องนี่ ขึ้นมา ปลาเข็งตัวงามครับ ปลาเข็งตัวงามครับพี่น้อง นี่ ได้ปลาเข็งกะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะมันตัวใหญ่ เอาไปปนเอาไปปิ้งกะแซ่บครับ มันดีนี่ครับพี่น้อง ใส่ถุงหมาน นี่ครับ ได้แล้ว2 แต้ม เดี๋ยวไปรุ่นกันต่ออีกครับ สภาพไม้พ่อใหญ่ชายก็เปลี่ยนอย่างสี่แหละครับ หาลังหมองกันย่างยากยาก หาลังหมองกันน้ำเลิก น้ำเลิกน้ำไหล แต่ว่าก็มาใส่ นี่มองนี่มือว่านี่หกแห้งครับ นี่ใส่ก็ เอาเกลียวมาถางออกให้มันแปลน เขาบอกสนูก็มาอยู่ครับ หนูนี่สร้างปัญหาหลาย มันมาจ่อคันแท้มันมาขุดคันแท้ครับ เหตุให้คันแท้หัวคันแท้ขาด หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ เงียบครับ บ่ติด หลังนี้ก็เงียบ นี่แหละ นี่แหละให้หน้าพญายไส้ครับ ให้หน้าพญายไส้ หลังนี้ก็เงียบ ยางพาปลาเขาเจ้าของไปนี่ละ บ่ได้เหยียบต้นเขาดอก หลังนี้เป็นจังได หลังนี้ก็เงียบ บ่ติดบ่กิน หลังนี้ก็เงียบ โอ้ย ปลาหน่อยมาติด นี่ปลาคอน้อยมาติดห้อยปลาคอใหญ่กัดผุน กัดขาดเครื่อง โอ้ย เอาไปปิ้งให้แมวครับ เพื่อได้ปิ้งให้แมว นี่ใส่เลี้ยงแมวไว้3-4 ตัว แต่ย้อนหักมันล่ะครับหักแมว หักหมาหักแมวก็เลี้ยงไว้นำ เป็นหมูเจ้าของ หลังนี้เป็นจังได หลังนี้ก็โอ้ย ปลาคอน้อยเหลือแต่หัวครับ นี่พี่น้อง ปลาคอน้อยเหลือแต่หัวมันปลาคอใหญ่หรอคือเมื่อกินมัน นี่จะปลาคอใหญ่ล่ะ โอ้ย มันบ่คาบ มันบ่คาบมันบ่ค่า เอาไปปิ้งให้แมวคือเก่า หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ก็เงียบ เงียบเชียบ หลังนี้ก็เงียบ เงียบ หลังนี้ก็เงียบ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง นี่หลังนี่ คือพันลูกอุ้ม พันปลาเขาอุ้มลุ่มยุ่น ปลายังบ่ เดี๋ยวมันครับ พันก็เขาแตกเอ้เล่อยู่ เดี๋ยวผมเบิ่งยังปลายังบ่ โอ้ย เดี๋ยว ใส่ละสายเบ็ด โอ้ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก อุ้ย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่ครับปลาดุกตัวงามครับพี่น้อง นี่อุ้ย ปลาดุกตัวงามมัน โอ้ยปลาคอใหญ่หลุดไปว่ามันสิบ่ได้อีกยังได้อยู่ครับได้ปลาดุกครับ อ้าว ถือว่า บ่เสียหายครับ ได้ครับได้ นี่ครับ ปลาดุกใหญ่เหลืองๆอ้วนๆ ใส่ถุงหมานคือเก่าครับ ได้ละ3 แต้ม ปลาค่อใหญ่มากิน มากินปลาค่อน้อย เหลือแต่หัวคอลอแคแหละ มันสร้างบ่ติดให้บุญ ไปเบิ่งอีกครับ ยังเหลืออยู่สามสี่หลังนี่ละ เบิ่งว่ามันสิมีโตมากินบ่ สิหมานบ่ หลังนี้ก็บ่ติด หลังนั้นก็ตีเหยื่อขึ้นมาไว้เทิงกกเขา ที่ ตีเหยื่อมาไว้เทิงกกเขา นี่ก็ หลังนี้ก็บ่ติดครับ ตีเหยื่อขึ้นมาไว้เบิด หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายบัดนี้ หลังสุดท้ายเป็นจังใด หลังสุดท้ายก็บ่ติดครับพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็สรุปว่านี่แหละครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาเข็งสองตัว เมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาดุกสองตัว กับปลาค่อตัวหนึ่ง หลุดตัวหนึ่งครับ เช้านี้ตัวใหญ่เติบ เสียดายอยู่ แต่ก็ซ่างมัน มันอยู่ในนาดอก มันบ่ไปไสครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมช่องพ่อใหญ่ชายลูกชิ้นแซ่บ ช่องน้อยๆนี่นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดอิหยังเพิ่นให้กด ก็กดเบิดสู่แนวล่ะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ